วันนี้วันเสาร์ ดูหลานอยู่บ้านนะคะ หลานเล่นเป็นคุณหมอ จะตรวจคุณย่าทำอะไรอะคุณหมอคะ คุณหมอทำอะไรคะ เบาๆ
ผ่าตัดหู
ผ่าตัดหูเหรอ คุณหมอต้องทำเบาๆนะคะ เดี๋ยวคนไข้ เลือดออกเยอะ นี่คุณหมอ ดูดินู้นดูสิใครอะ คุณหมอชื่ออะไรคะ คุณหมอชื่ออะไรหนูชื่ออะไร คุณหมอชื่ออะไรนะน้องสุกัส เล่นเป็นคุณหมอจะผ่าตัดคุณย่า ต้องยอมเป็นคนไข้หลานก่อนนะคะวันนี้ คุณหมอชื่ออะไร คุณหมอทำเบาๆค่ะ เดี๋ยวคนไข้เลือดออกเยอะรู้ไหมคะ คุณหมอจะผ่าตัดเหรอคะฉีดยาไหมคะ
ไม่ต้อง
คุณหมอฉีดยาก่อน คุณหมอเข็มมาฉีดยาคุณมาก่อนฉีดตรงนี้ฉีดแขน
จังด้วย
โอ้โหคุณหมอหู คุณหมอตรวจหูเป็นอย่างเดียวเหรอคะ ตรวจอย่างอื่นเป็นไหมคะ
เป็น
เป็นอ้าวตรวจที่ม่ามีไข้ไหม ย่ามีไข้ไหม ทักทายเพื่อนๆนะคะวันนี้ อากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนเลยนะคะวันนี้
อาปากมันจะใส่ยา อาปาก อา ไอ ไอ
อ้าวไม่ได้แล้วค่ะ นู่นดูนู่นดูนู่น ดูคุณหมอดิคุณหมอชื่ออะไรคะบอกก่อนดิ
นายพินีเมธีสกุลกาด
คุณหมอชื่ออะไร คุณหมอชื่ออะไร
นายพินีเมธีสกุลกาด
นัทธินี เมธีสกุลการเหรอ โอ้โหวันนี้วันเสาร์หนูอยู่โรงเรียนกี่วัน
4 วัน
ว้าวโรงเรียนได้หยุด4 วัน
อาปาก
ค่ะวันนี้ก็
อ้า
อยู่กับหลานเสาร์อาทิตย์นะคะ
อ้า อากว้าง
พอแล้วค่ะ เอ้ย
จากนั้นก็
เที่ยงกว่าจะบ่ายโมงยังไม่นอนเลยนะคะ
อาปากคุณหมอจะใส่ยาเข็ม
วันนี้ยังไม่มีเวลาไปทำอาหารเลยนะคะเพื่อนๆอยู่กับหลานไม่มีเวลาทำอาหารนะคะ
อาปา ก อา ปาก อา
ตรวจนี่ตรวจแขนมาเนี่ยเอาที่ตรวจมา
เฮ้อาปาก
อุ้ยคุณหลาน ดื้อมากเลย วันนี้ดื้อมากๆ ฝนจะตกแล้วนะคะข้างนอก ฝนจะตกแล้ว ค่ะ วันนี้ก็มาทักทายเพื่อนๆนะคะ เอาไว้เดี๋ยวมีเมนูอะไรจะทำให้เพื่อนๆดูนะคะ วันนี้ขอดูแลหลานก่อนนะคะ พบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ